บัดนี้ก็ถือว่าแล้วเราได้เนาะตำเครื่องของเรา
เกียมมาจวดน้ำเดียวมื้อนี้โคกเฮาน้อยเนาะเฮาจะเอามาสาวเนาะหอมง่อยๆดูดน้ำกัดปากเลยดูดเข้าเออดูดอ่ะดูดอ่ะสมมาเส้นดำแท้เนาะยาวได้ยาวเอาอีกคำบ่
อืม แรกเพิ่นบ่กิน
เอา
สบายด
สบายดีสี บายดีเนาะเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้เฮาสองสาวกะจิพาทุกคนมาตำมั่วซั่วเนาะ <laughs> มาเฮ็ดตำกินเนาะพอดีรู้สึกว่าอยากกินตำอะนะ
แม่นแล้วมื้อนี้กับพ่อหน้าพ่อตากันสองคนนั่นน่ะเนาะก็เลยว่าคิดเมนูอันเลยบ่ออกก็เลยว่าเออเอ็ดตำกินเหมาะกับบรรยากาศร้อนๆฟ้าแดดๆจัดๆนะเนี่ยนะทุกคน
เบิ่งความฟ้าแดดเนาะเบิ่งทางหลังหันทุกคนเอ้ยฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะไปบ่ว่ายาวเนาะเฮาไปอัน
แม่นแล้วไปเก็บมังนาวก่อน
เก็บมังนอกมังนาวไปซอกเครื่องปรุงมาเฮ็ดตำกินเนาะไป
แม่น แม่นแล้วไปไปกันเลยทุกคน
ตอนนี้เฮากาจิพาทุกคนไปเอามักนาวมาเซอร์ตำเนาะเข้ามาในสวนนี่แหละสวนคอกเป็ดคอกไก่เฮามาเลาะพาทุกคนเก็บไข่วันนั้นเนาะตอนนี้ตัวอ้นก็กำลังซอกมักนาวอยู่ อันนี้จะเป็นมักนาวสีเนาะทุกคนกอมักนาวสี
อยู่ทางพี่นก
เบอร์เยอะๆ
นกมาเอาทางพี่บ่อยากหนีแล้วเนาะเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วช่วงนี้นะเออเออเออพุ่นอยู่เหนือในพุ่น
เข้าไปเอา
อู้จะเข้าได้เนาะหนามมุ่นเข้าไปถ้าตัวนกมุ่นหนามเข้าไปเนาะทุกคนอู้เนี่ยนกอยู่ในก็มีหลายอยู่แต่ว่ามันต่ำเนาะมันอยู่ต่ำโพดนี่นะเอาอีกหมากหนึ่งก่อนนี่
นั่นเนาะ ยูเซอร์
นี่อยู่นี่นะอยู่นี่
โอ้
อยู่ไหนก็มีหลาย
อยู่ไหนท่านมีหลายเนาะ
นี่พอแล้วเนาะพอแล้วบ่เอาหลาย
หน่วยพอดีงามเนาะทุกคน เอาไปเซอร์ตำแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดเด้อน้อยๆนะนี่เผ็ดแท้เผ็ดว่าเด้ออันนี้ก็คือเส้นดำเนาะที่เราจะเอาไปตำมือนี้เหนียวนุ่มทุกเส้นเลย หลังจากที่เราต้มมันได้แล้วเราก็จะเอาออกมาแช่น้ำเย็นไว้ประมาณสองนาทีแล้วเราก็จึงเอาออกปะไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ อันนี้คือเส้นดำ เหนียวนุ่มทุกเส้นเลย ต่อมาเราก็ลวกผักนะจ๊ะ จะมีผักกาดส้ม ผักกาดขาว เห็ดเข็ม เห็ดเข็มนี่ของโปรดนกเลยเด้อทุกคน อืม สีสัน เขียวๆสวยงามมากค่ะ ว่าจีเฮ็ดน้อยได้นี่ <laughs> แต่ก็คือจีบ่น้อยแหละ อันนี้ก็คือผักที่เฮาลวกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ลวกเสื้อน้ำมันเฮาลวกผักกันเลยเนาะ ตอนนี้ลูกซีนของเฮากะได้แล้วเนาะทุกคน มีแต่นกกะเสียวออกแล้วก็เกียมเอาไปตำแล้วเนาะบัดนี้ มีแต่ลูกเยอะๆ เป็นตาแซ่บขนาดเลย ลูกซีน แล้วอันนี้ก็คือ เส้นดำเนาะที่เราจะเอามาตำเส้นน้ำเดียว แน่ หน้าตามันกะจีออกมาประมาณนี้เนาะทุกคน จะมีผักลวก ลูกซีนฮอนดอกลวกเนาะ และก็มีเส้นดำที่เราต้มมาเรียบร้อย ไปเราไปจวดนำกันเลยเนาะ วันนี้ก็ไปตำเครื่องแล้วก็เกียมกินตำเส้นดำนำเดียวเด้อ บัดนี้เราก็จิพาทุกคนมาตำแล้วนะจ๊ะ อันนี้ตัวอ้นเซอร์อันมะเขือลงไปประมาณสิบปลายหน่วย ต่อมากะหัวกระเทียม ใส่จักยิ้มมัน
สอง
สอง <laughs> อันนี้ก็คือมะนาวสี่หน่วยเยอะๆที่เฮาพา เอฟ ซี ไปเอาเมื่อกี้นี่เนาะ เอามาสองหน่วย น้ำนี่หลายสุดยอด กะปิตากุ้งกุ้งกุ้งเอาตราไม่มีแล้วออก
อัตราออกแล้ว
<laughs> บานี้ก็เซอร์กะปิตำก่อนว่าสันตำคือมันแหลกหน่อยหนึ่งก่อน แล้วจิงจิเซอร์เลยอีกบัดนี้
เสิร์ฟเกลือแป้งนัว
<laughs> จิงจิเซอร์เกลือแป้งนัว
ชูรส
อันนี้เป็นผงชูรสเนาะหรือว่าแป้งนัว โอ้ คืออ้าวมาชูรสเยอะแท้เว้ย
ดูแซ่บเนาะอันนี้น้ำตาล
อันนี้คือน้ำตาลเนาะทุกคน เซอร์หลายแซ่บหลายเซอร์น้อยแซ่บน้อยบ่เซอร์ก็บ่แซ่บต่อมาตัวอ้นกะจีเซอร์มากเขือ
เครื่องประกอบนี่เสิร์ฟตามเจอเด้ออยากเสิร์ฟอันเด้อก่อนก็ได้
อยากเซอร์อะไรแล้วเราก็เซอร์ไปเลย
อยากเสิร์ฟอันเด้อก่อนก็ได้
อันนี้ก็คือมักเล่นนั่นเองเนาะมีแต่สองคนกินคือเก้าแหละทุกคนมื้อนี้นะบ่ตำหลายปานเลยเอ็ดพอดีกินแล้วแล้วมันบ่ <laughs> ตำคกนึงแล้วยาบ่หลายปานเลย
แม่นแล้ว ตามครกหนึ่งเลยย่า
<laughs> เซอร์มักเล่นเยอะแล้วก็เซอร์มักเล่นน้อยได้เนาะเพราะว่ามักเล่นเยอะหันส่วนหลายมันจิบ่ส้มหันนะมันจะเป็นหวานๆเราจะเซอร์มักเล่นน้อยได้คือมันส้มๆหวานๆมักเอิกหรือว่ามักเอือดเออมักเอือดบ่แม่นเนาะ
อันนี้แม่นมักเอิก มักเอิก
<laughs> มักเอิก <laughs> ตัวอ้นเอามักมักเอิกแหงเนาะเซอร์สองหน่วย
สามหน่วย
เซอร์สามหน่วยพุ่นว่ะต่อมาเนาะตัวอ้นก็ใส่อะไรหัน
มักถั่ว
ถั่วฟักยาว <laughs> หักเซอร์เลยซะวะเป้า
ฮักเสิร์จริงแซ่บ
บ่หักเซอร์บ่แซ่บต่อมามักนาว
มะนาวอันนี้ก็กินหมดครึ่งหน่วยแล้วเนาะยังเหลือครึ่งหนึงก็
เอามาเซอร์อีก
เอามาเสิร์ฟอีก
บีบน้ำมักนาวเป้า
แล้วก็จิเสิร์ฟมะนาวเยอะเด้เสิร์ฟมะนาวน้อยแล้วก็เสิร์ฟมะนาวเยอะอันนี้เป็นมะนาวสี
มักนาวสีบ่แม่นมักนาวแม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักมี่เด้อ
บ่แม่นมะนาวแม่ใหญ่สีเด้อมะนาวสีเฉยๆพุ่นน่ะ
มักนาวสีซื่อๆเป้าความคัก
น้ำหลายขนาดได้นี่
เบิ่งเบิ่งเฮอ เอฟ ซี เบิ่งเด้ออันนี้เนาะทุกคนคือมักนาวสีแม่ใหญ่สีบ่มักมักมี่ตัวอ้นก็บีบน้ำมันลงมานี่แล้วเนาะโอ้
ใส่อีก
อ้าวคือว่าบ่ซีมก่อนใส่เอาใส่เอาแม่มันจิส้มเองวะ
บ่ส้มเนาะเพราะว่ามักกินส้มเฮ็ดเผ็ดส้มนัวจึงแซ่บเผ็ดส้มหวานนัว
โอ้น้ำไหลเท่าไหร่วะเนาะ
แม่นแล้ว
สมว่าน่ะอันเป็นมักนาวสีแม่ใหญ่สี <laughs> ต่อมาน้ำปลาแดกก่อนจิเซอร์นี่ก็ต้องเยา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 ก่อนเป้าจองเยอะนึงยังบ่พออีกสองจองยังหยวกแล้ววันนี้
เสื้อร้ายก็แซ่บร้ายเสื้อก็บ่แซ่บ
เซอร์น้อยก็แซบน้อยได้จับช่วยเดียวเนาะทุกคนตัวอ้นตำกับตำอย่างเดียวคกนี่บ่สนเลยเนาะ
เออบ่สนเจอกับครกเนาะมีหน้าที่ตำเด้ทุกคนบัดนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วได้เนาะตำเครื่องของเฮานี่
อืมกลิ่นหอมน้ำปลาแดกอ่อนๆสุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อเกียมมาจวดน้ำเดียวมื้อนี้คกเฮาน้อยเนาะเฮาจะเอามาซาวเนาะบ่ตำเซอร์นี่เนาะ
ได้ แม่นแหละ ตำบ่ได้ครกน้อยโพด
ไปเฮาเอาไปซาวเลยทุกคนอุ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเกียมเลยบัดนี้เกียมทอกจวด โอ้ หอมง่อยๆเว้ย <laughs> เป็นตาแซ่บขนาดเลย โอ้ต้องแม่นคูดแต่คูดว่าเนาะ <laughs> คือจะเอาจนมืดเลย
ย่านมันอัน
บาดนี้แล้วเฮาจีสาวเอาเนาะเพราะว่าคกมันน้อย
ยังเหลือ
ตำบ่ได้อืม ว้าว เอฟ ซี กลืนน้ำลายเลยเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยของความแซ่บนะยังไม่ได้ซีมจ้ะ
สุดยอดของความแซ่บของความแซ่บ
ตอนนี้เฮากับคนมันเข้าเครื่องกันเลยเนาะทุกคน
พร้อมจวดละติ
เป็นตาแซ่บขนาดเลยมาบคนหลายไปจวดเลยเนาะวันนี้เนาะ
แล้วแล้วเนาะ บ่ซีมเลยวะ
เอาซีมโอเคแล้วติดมกลิ่นก็ฮู้ว่ามันโอเคแล้วนี่
ซีมก่อนเนาะ
<laughs> เบิ่งซีม
ซีมก่อน
ซีมซีม เบิ่งหน้าคนซีม
ซีมก่อนเด้อทุกคน
แซ่บบ่
อืม
สุดยอด
นะบ่ต้องปรุงเพิ่ม
แซ่บ อันนี้เนาะทุกคนเฮาจีเอิ้นว่าตำมั่วซะเนาะมันมีหลายแนวผสมเดียวโพดบ่ฮู้ว่าจีเอิ้นว่า
ตำมั่วซั่ว
เออบ่ฮู้จีเอิ้นว่าตำอันเลยเอิ้นตำมั่วเลยแล้วแล้วมาเกียมมาจวดน้ำเดียวบัดนี้นะ มาเนาะทุกคนมากินตำมั่วซั่วนำสองสาวเสียงขวง <laughs> มื้อนี้เอ็ดตำเนาะตั้งเจอว่าเจ๊ตำข้าวปุ้นแต่ว่าบ่มีข้าวปุ้นได้ได้เส้นดำมาแล้วก็เลยก็เลยว่าเอิ้นว่าตำมั่วซั่วเลย <laughs> เอาอันนี้บ่สนโลกเลยเนาะคือจีหิวแหง
มาแล้วทุกคนมากินนำกันเนาะปล่อยให้ตัวนกว้าวไปก่อนเนาะอ้นสิกินท้า
เฮ็ดเข็มยั่วยั่วจ้าเอาไม่ทูนี่ปักตาก่อน <laughs> มาเด้อมาเด้อมาจวดนำกันเด้อ
<laughs>
อืม
อืม
สี่มือตัวอ้นตำเครื่องเนาะมื้อนี้เนาะ อืม
อืม อืม
แซ่บ
ถ้าแซ่บแล้วต้องให้เด้อ อืม
รสชาติเนาะทุกคน เผ็ดส้มหวานนัวนัวนัวน้ำปลาแดก
บ่แม่นนัวนัวนัวเป็นนัว
<laughs> นัวนัวผกสุรสเนาะ
อืม
เผ็ดส้มหวานนัวน้ำปลาแดกแบบว่ารสชาตินี่มันเข้มข้นเลยฮะนะ สุดยอดเลย
แซ่บเนาะ
แม่นแล้วอันนี้เส้นดำเด้อ
แบบ แบบเราตามกินเองเรามักนะเด้อเราก็ตามแบบนั้นเลยอ่ะ
จัดไปโลด อืม
อืม อืมหมูตัวนกมาอีกแล้ว
อืม มันจะกินน้ำปลาแดก อันนี้ก็เจ้าเอิ้นว่ากันเลยเลยเจ้ากอกซีพีว่ะ
บู
<laughs>
<laughs> มามาทุกคนมาคำเยอะๆเด้อจึงแซ่บเด้อ
อืม
อู้ อืม เป็นนำกินสองคนที่นำมันนี้ตั้งแต่เนาะ
เส้นดำ นั่นแหละ
มีคู่กินเด้อ
อืม
เอาเส้นดำมาตำแซ่บก่อนข้าวโจรเนาะ เพราะว่าเส้นยืดเหนียวนุ่มดีอู้จะได้ยืนขึ้นบ่เส้นนี่ยาวขนาดเนาะตัวนกกับบ่ตัดเด้
ตัดแล้ว
ว้าว
ข้าวโจรก็แม่นข้าวปุ้นเนาะ มาเนาะทุกคนเนาะกินตำตำเส้นดำ <laughs> เยอะจั่วนำตัวอ้น
ตำยั่วๆจ้ามาจ้า
ป้า เส้นยาว <laughs> จนได้ยืน
โอ้โหเส้นยาวมากเลยทุกคน
เบิ่ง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 ความเส้นยาว สุดระดับตอนนี้
สุดแล้ว
ยืนเลย ยืนกิน <laughs> ดูดน้ำกัดปากเลยดูดเข้า
อืม
เออ ดูดอ่ะดูดอ่ะ <laughs> แซ่บ คำที่หนึ่งผ่านไปติดเจอแหงเส้นดำเหนียวนุ่มตัวอ้นเอาคำที่สองเอาบ่บ่ได้ตีเส้นนี้ <laughs> บ่มีเส้นดำเออเอาเส้นดำล้วนๆมายืนขึ้นนี่แล้ววันนี้ได้ยืนขึ้นนี่
เอาเส้นดำ
<laughs> เส้นยาวพูด แซ่บสุดยอด <laughs> มาเนาะ เอฟ ซี เรากินน้ำกันเนาะอันนี้กระดูดขึ้น <laughs> ต้นมาแซ่บแซ่บสุดยอด
สนุกว่าห้ามกัดเนาะเพราะฉะนั้นมันบ่ขาดก็ต้องได้ยืนขึ้นหะนะ
เออ ดูดเอา นี่ แซ่บจนใกล้ขันเลย <laughs> โอ้ย บอกรสชาติของเส้นท่านเดี๋ยวดูมันเป็นอะไร
เหนียว นุ่ม
ยาว
หนาว กรอบเออบ่แม่น <laughs> พอแล้วเออ
เหนียว เหนียวนุ่มยาวห้ามตัดอีกเด้อ
ห้ามตัดดิ
มาเนาะทุกคนกินต่อ <laughs> เมื่อกี้เฮาเบิ่งวิธีการกินของตัวอ้นเนาะว่าเส้นมันยาวๆแล้วกินเอาเลย
บัดนี้ถ้าตนกกินให้เบิ่งได้นะทุกคน
อืม จัดมาเลยเนาะ
อืม
เส้นดำ โอ้ยาวอะแท้ว่ากระเจ้าว่าอยากกินเส้นยาวเหนียวนุ่มและห้ามตัด <laughs> อืม ยกโป้เลยแถมก้อย แถมนิ้วซีฮัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อ <laughs> เอาเอ็นน้ำ
เอ็ดน้ำน้อยนึงก็ได้ติ
<laughs> บอกเขาเจอว่ากระเจ้าเอ็ดเลยเนาะแต่ว่าเอ็ดน้ำอย่างเดียว <laughs> นะทุกคน อืม ลูกชิ้นคำโตๆ อืม
อืม แซ่บ
สุดยอดเลย เยอะเยอะสิบเผ็ดแห้งอ่ะอืม
อืม
ลูกซีน
มา
หมดแล้ว
คำเยอะๆเด้อคำนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
โอ้
อืม
มาคำนี้ลูกซีนล้วนๆเด้อเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนคือกัน <laughs> อื
อืม
มเฮ้
อืม
<laughs> จะเจอแหงมาเนาะลา เอฟ ซี กันบ่
บ่ฟ้าวล้าเนาะ
บ่ฟ้าละ
เอามืดก่อน
ปู
มันบ่มืดซับเอาเบิ่นนี้กันจังลาเนาะเออ
ยังทอกเลยบัดนี้แซ่บแหงตัวอ้นว่า
อืม อืมแล้วพอแล้ว
<laughs>
ลา เอฟ ซี ก่อน
เบิร์กินน้ำละอืมความว่าบ่มักแห้งเนาะมาเนาะลา เอฟ ซี ก่อนเผ็ดแห้งมาเนาะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้เราสองสาวกับเจ้าซ้ำนี้คือเก่าแล้ว <laughs> แล้วพบ
<laughs> แม่นแล้ว
แล้วพบเฮาเนาะในวิดีโอต่อไป
แม่นแล้วถ้า เอฟ ซี ท่านเลยเข้ามาเบิ่งหรือว่ากำลังจะเข้ามาเบิ่งกันเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของสาวเชียงขวางเด้อเพื่อว่าเธอโอนกับ <laughs>
เป็นกำลัง <laughs> เพื่อเป็นมิตรสักกันที่ว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเชียงขวางเนาะเฮ็ดวิดีโอเมื่อๆอีกสำหรับวิดีโอนี้สองสาวเชียงขวางเราก็ต้องบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปแซ่บแฮง
ยังอีกยังบ่ไปอีก
<laughs>
ก่อนอีกคำหนึ่งก่อนไปแล้วบ๊ายบาย
สุดยอด